สวัสดีค่ะ อีสานบ้านยายจีน ยายจีนพาส้มมังกรพี่น้อง มาซองเบิงสวนมือนี่ สวนมังกรเบิงแน่พี่น้อง ดกคักดกแน่ ดกคักดกแน่หมากมังกรยายจีนปุ่นนะ ปุ่นนะพี่น้องเอ้ย หกกะหกทั้งไต มื้อนี้สิมาเก็บมังกร เบ้ยเดี๋ยวยายกินผ้าส้ม ผู้ใดอยากปลูกพันธุ์อยู่บ้านยายกินก็มีเด้อพุ่น พุ่นน่ะ แดงจึงคืงอยู่พี่น้อง พุ่นน่ะ งามคัก งามคักปีนี้หน่วยมัน แต่หน่วยใหญ่ๆ พุ่นน่ะ เอ้ย มังกรแก้วมังกรสวนยายจีนพุ่นน่ะ มีแต่ลูกโตโต พุ่นน่ะ คูลูคิลีอยู่พี่น้อง งามคักข้ามแน่ พุ่นน่ะเฮ้ย ต้นละจักโลบุ พุ่นน่ะหญ้าท่วมอยู่ทางใต้ เป็นหมากอยู่ทางใต้พุ่นน่ะ บุ้ย แซงสามแซงสี่กับหน่วยใหญ่ พุ่นน่ะ ยายกินผ้าส้มพี่น้อง พุ่นน่ะโพดโพ พุ่นน่ะ ปลูกไว้งานหนึ่งนี่ล่ะพี่น้องบ่หลาย บ่หลายต้นนี้โคนมึงดูหญ้าท่วมบัดบ่มีน้ำมูเลยหน่วย พุ่นน่ะเฮ้ย แต่อันใหญ่ๆคุลูคีรีอยู่พี่น้องเอ้ย ยายกินผ้าส้มสวน ขอบ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามคลิปอีสานบ้านยายจีน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ พุ่นน่ะเฮ้ย ต้นนี้มาดกแท้ ดกคักดกแน่